สองสาม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพงศธรชัยหาร รหัสนักศึกษา ห้าห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหกหก
ผมชื่อนายวศิน อภิชาโต รหัสนักศึกษา ห้าสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่สี่สอง พวกกระผมมาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า ในวันนี้พวกผมจะมานำเสนอโครงงานเกี่ยวกับเรื่องของระบบไฟฟ้ากระแสตรง เพื่อจ่ายให้กับระบบแสงสว่างภายในบ้าน โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอุสมาน เสริมยานนท์ ครับสำหรับวัตถุประสงค์ที่ทำในโครงงานชิ้นนี้ก็คือ หนึ่ง เพื่อที่จะออกแบบแล้วก็สร้างวงจร ซึ่งสามารถนำพลังงานที่ได้จากเซลล์แสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ ส่วนวัตถุประสงค์ที่ สอง ก็คือ การนำแรงดันที่ได้จากเซลล์แสงอาทิตย์ เพิ่มแรงดันเพื่อใช้ในระบบไฟฟ้า เพื่อใช้ยังโหลดต่อไป ครับในส่วนของตัววงจรที่เรานำมาใช้ จะเป็นส่วนของวงจรในชุดนี้ครับ ในส่วนของวงจรชุดนี้จะประกอบด้วย สอง ส่วน ส่วนแรกคือส่วนของวงจร buck boost ซึ่งใช้ในการชาร์จแบต ส่วนที่ สอง คือส่วนของ Modify Boost ซึ่งใช้ในการเพิ่มระดับแรงดัน โดยในส่วนแรกเราจะทำการรับพลังงานมาจากในส่วนของเซลล์เซลล์แสงอาทิตย์ แล้วนำ ปรับแรงดันด้วยวงจร buck boost เพื่อใช้ในการชาร์จแบต แล้วก็เป็น input ของ ระบบ วงจรต่อไป ในระบบต่อไปนี้จะประกอบด้วยหม้อแปลง ซึ่งทำหน้าที่เป็น couple inductor ในการช่วยเพิ่มระดับแรงดันออกมายังทาง output โดยทั้งระบบจะมีการควบคุมด้วย พี ดับเบิลยู เอ็ม Control ซึ่งเป็น closed loop ในการควบคุมให้แรงดันที่ออกมามีค่าตามที่เราต้องการ ก็คือ สามร้อย โวลต์ของทาง output ครับ
ครับ ต่อไปจะเป็นการแสดงแผนภาพการทำงานของระบบครับ ซึ่งแหล่งจ่ายของเราเนี่ยก็คือโซลาร์เซลล์จะมีระดับแรงดันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด โวลต์ ดี ซี ต่อไปมันจะเข้าวงจรในส่วนแรกก็คือวงจร Buck Boost Converter ซึ่งวงจรส่วนเนี้ยจะทำหน้าที่ในการควบคุมระดับแรงดันเพื่อทำการชาร์จแบต โดยการชาร์จแบตจะมีการใช้รีเลย์ในการควบคุมการเปิดแล้วก็ปิดวงจรเพื่อใช้ในการชาร์จแบตเพื่อให้ได้ระดับแรงดันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี แล้วก็จะนำแรงดันในส่วนเนี้ย ของแบตเตอรี่ไปใช้เมื่อยามที่เราไม่มีแสงอาทิตย์ หรือว่ายามที่ว่าแสงอาทิตย์ให้พลังงานแก่โหลดไม่เพียงพอ หลังจากนั้นก็คือแรงดันที่ออกมาจากวงจร Buck Boost Converter ก็จะไปเข้าสู่วงจร Modified Boost Converter เพื่อทำการเพิ่มระดับแรงดันให้ ได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อย โวลต์ ดี ซี ซึ่งจะมีการควบคุมระบบควบคุมผ่าน พี ดับเบิลยู เอ็ม Controller ให้ได้คงที่อยู่ที่ สามร้อย โวลต์ ดี ซี ครับ ครับ ต่อไปจะเป็นผลการวิจัยและอภิปรายผลนะครับ ก็คือว่าผลการทดลองของเราเนี่ยจะมีการ take load ที่วัตต์ต่ำๆแล้วก็เพิ่มเพิ่มโหลดขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูผลออกมาว่า ระดับแรงดันของเราเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งผลการทดลองก็พบว่าเมื่อเราเพิ่มโหลดมากขึ้นเรื่อยๆ จะทำให้แรงดันของเราเนี่ยตกลง ตกลงเช่นกัน แล้วก็เมื่อสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการแรงดันบัตรอยู่ที่ สามร้อย โวลต์ แล้วเราทำการทดลองพบว่าเราสามารถ take load ได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง วัตต์ทำให้ได้แรงดันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ โวลต์ ดี ซี ซึ่งการควบคุมก็เป็นการควบคุมแบบ closed loop ก็ได้อยู่ที่ประมาณนี้ แล้วก็อีกสิ่งที่ได้อีกอย่างหนึงก็คือว่า วัตต์ที่เราได้เนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพของวงจรต่ำลง ก็สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง วัตต์ โหลดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง วัตต์ทำให้ประสิทธิภาพอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วเมื่อข้างต้นในรูปของวงจรนี้ต่อไปเราจะไปดูตัววงจรที่ได้ประกอบขึ้น ซึ่งเป็นวงจรจริงครับ วงจรในส่วนตัวข้างบนนี้คือวงจร power วงจรหลัก ซึ่งเทียบได้กับเป็นวงจร ทั้งหมดเลยรวมทั้งส่วนแรก ซึ่งเป็นวงจรชาร์จแบตแล้วก็ส่วนที่สองซึ่งอยู่ด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นเกี่ยวกับวงจรเพิ่มแรงดัน ส่วนในส่วนของวงจรชาร์จแบตจะมีวงจรย่อยก็คือจะเป็นวงจรที่อยู่ข้างล่างครับ ซึ่งเป็นวงจรที่ใช้ในการควบคุมการชาร์จ และก็การคายประจุและการประจุของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ที่เราใช้เป็นแบตเตอรี่ lead acid ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ ก็คือ สิบสอง โวลต์ต่ออนุกรมกัน สอง ลูก ต่อไปเป็นวงจรเซนเซอร์ ซึ่งอยู่ในชั้นที่สอง วงจรเซนเซอร์ทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของ พี ดับเบิลยู เอ็ม Controller หรือเป็นการควบคุมการทำงานแบบ closed loop เพื่อให้แรงดันที่ได้ตามต้องการ ในส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของวงจรการควบคุม ซึ่งเราใช้ ระบบควบคุมคือตัว ATmega สามสองแปด พี ซึ่งเป็นระบบควบคุมของ Arduino ตัวควบคุมนี้เราได้เขียนโปรแกรมเข้าไป แล้วก็ควบคุมให้ทำงาน closed loop ควบคู่ไปกับ Input ที่จ่ายออกมาที่จ่ายออกมาจากทางของเซนเซอร์ครับ ต่อไปจะเป็นตัวของวงจร snubber วงจร snubber จะอยู่ส่วนบน วงจร snubber ใช้ในการ แก้ปัญหาเรื่องของ spike voltage หรือเป็น voltage ที่เกิดจาก การ switching ของสวิตช์หรือ MOSFET ที่เราใช้ snubber ที่เราใช้งานนี้สามารถใช้งานได้ครับ โดยสามารถลดแรงดัน spike voltage สูงให้ลงมาต่ำเพื่อลดภาระที่ MOSFET ต้องรับผิดชอบ ครับสำหรับรายละเอียดในส่วนของวงจร power ที่ได้กล่าวไปแล้วก็คือรายละเอียดจะมีประกอบด้วย L ซึ่งเป็นตัวเหนี่ยวนำ ในรูปของวงจรแรก ตัวเหนี่ยวนำตัวนี้จะทำหน้าที่ในวงจร buck boost นะครับ ซึ่งเราจะใช้แกนเฟอร์ไลท์ อี ที ดี เบอร์ สี่สิบสี่ ในส่วนต่อมาก็คือในส่วนที่ใช้ในการเชื่อมวงจรระหว่างวงจรที่หนึ่งแล้วก็วงจรที่สอง เราจะมีตัว เหนี่ยวนำอีกตัวหนึ่ง ซึ่งทำหน้าที่เป็นหม้อแปลงอยู่ข้างล่างครับ ซึ่งเราจะใช้ อี ที ดี เบอร์ สี่สิบเก้า นอกจากนี้เรายัง มีอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ตามในวงจร ก็คือจะมี MOSFET สองทั้งสองตัว MOSFET ทั้งสองตัว ซึ่งตัวแรกจะใช้ในวงจรแรก แล้วก็ตัวที่สองใช้ในวงจรในการเพิ่มแรงดันในวงจรที่สองครับ
อันนี้จะเป็นการทดสอบ Take Load พัดลมตัวใหญ่ ห้าสิบ วัตต์ โดยผ่านวงจร Modified Buck-Boost Converter นี่นี่ต่อโหลดแล้วใช่ไหม พี่จะลอง
Come to decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say, oh. I got your hey, oh. Now listen what I say, oh. When will I know that I really can go to the well once more time to decide on? When it's killing me, when will I really see all that I need to look inside? Come to believe that I better not leave before I get my chance to ride. When it's killing me, what do I really need? All that I need to look inside. Hey, oh, listen what I say, oh.
เนื่อง
Come back and hey, oh, look at what.